การที่เธออยู่ข้างเขา มันทำให้ความหมายมากขึ้นจริงๆนะ แล้วก็ไอ้สิ่งนี้แหละ ไอ้การที่เธอทำให้ชีวิตเขามีความหมายแหละ มันสำคัญมาก
คุณหมอกฤตไทค่ะเจ้าของเพจสู้ดิวะนะคะที่มีการต่อสู้กับโรคมะเร็งค่ะได้มีการออกมาแชร์โมเมนต์แห่งความสุขนะคะแล้วก็คำพูดของภรรยาในวันแต่งงานค่ะแน่นอนคือว่าหลายคนที่ทราบข่าวก็คือใจหายไม่น้อยนะคะเพราะว่าหมอกฤตไทแพทย์จากเชียงใหม่เนี่ยเจ้าของเพจ Facebook ที่มีชื่อว่าสู้ดิวะซึ่งเป็นผู้ที่กำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งค่ะแล้วก็หลายๆคนคงจะรู้จักรวมถึงหลายๆคนเนี่ยก็ส่งกำลังใจให้กับคุณหมออยู่ตลอดนะคะคือคุณหมอเขาก็ออกมากล่าวอำลาญาติสนิทมิตรสหายค่ะแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานล่าสุดค่ะคุณหมอกฤตไทก็ออกมาแชร์เป็นโมเมนต์ในงานแต่งงานกับคุณพีมแฟนสาวนะคะที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะในงานนี้เนี่ยเป็นงานเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะเน้นเชิญเฉพาะญาติๆแล้วก็เพื่อนๆสนิทเท่านั้นมาร่วมงานค่ะซึ่งบรรยากาศเนี่ยโอ้โหเป็นบรรยากาศกลางแจ้งบรรยากาศน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะประดับประดาไปด้วยดอกไม้นะคะเหมือนบรรยากาศจะเป็นใจด้วยค่ะมีแสงแดดสวยๆไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะคะทำให้ทุกอนูในงานเนี่ยมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขเต็มไปหมดเลยค่ะทางด้านของคุณพ่อคุณพีมแฟนสาวของคุณหมอกฤตไทนะคะก็บอกว่าวันนี้ป๊ามีความสุขมากเลยที่ลูกสาวมีงานพิเศษในวันนี้แล้วก็ขอให้ลูกทั้งคู่มีความสุขมากๆซึ่งทางด้านฝั่งคุณพ่อของคุณหมอกฤตไทค่ะก็บอกว่ากว่าจะถึงวันนี้สู้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าสองคนนี้รักกันมากแค่ไหนลูกจ๋าเวลาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่เงินมันคือเวลาที่เราจะได้ใช้ร่วมกันและทั้งสองคนได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างดีที่สุดในขณะเดียวกันค่ะหมอกฤตไทเนี่ยก็บอกว่าการที่เธอเนี่ยอยู่ข้างๆเขามันทำให้เขามีความหมายมากขึ้นจริงๆนะและเราก็ว่าการที่เธอเนี่ยทำให้ชีวิตเรามีความหมายนี่แหละมันสำคัญมากเลยล่าสุดค่ะทางด้านภรรยาของคุณหมอกฤตไทนะคะก็มีการออกมาเปิดเผยความรู้สึกในงานแต่งเช่นเดียวกันค่ะบอกว่าพิมพ์ว่าพิมพ์โชคดีมากๆจริงๆคือพี่ไทยจะพูดตลอดเลยว่าเธอโชคร้ายหรือเปล่าคือพยายามจะถามย้ำๆแบบนี้นะคะคุณพิมพ์ก็บอกว่าพิมพ์จะตอบพี่ไทยเหมือนเดิมทุกครั้งเลยพิมพ์โชคร้ายที่พิมพ์ไม่รู้ว่าพี่จะอยู่กับพิมพ์ไปจนถึงเมื่อไหร่พิมพ์โชคร้ายแค่นั้นเลยที่เหลือเนี่ยตั้งแต่พิมพ์คบพี่ไทยพิมพ์รู้สึกตลอดเลยว่า พิมพ์เป็นคนที่โชคดีที่เจอคู่ชีวิตได้เร็วขนาดนี้ไม่ว่าเรื่องมันจะไปทางไหนไม่ว่าเรื่องมันจะจบยังไงตอนนี้โชคดีที่สุดแล้วค่ะซึ่งคุณพิมพ์ภรรยาของหมอกฤตไทเขาก็ออกมากล่าวไว้ในงานแต่งงานนะคะท่ามกลางบรรดาคนที่ทราบเรื่องราวดังกล่าวก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแล้วก็แสดงกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องเลยแหละค่ะ
การที่เธออยู่ข้างเขา มันทำให้ความหมายมากขึ้นจริงๆนะ แล้วก็ไอ้สิ่งนี้แหละ ไอ้การที่เธอทำให้ชีวิตเขามีความหมายแหละ มันสำคัญมากเลย
พิมว่าพิมโชคดีมากๆ จริง คือพี่ไทยจะพูดตลอดเลยว่า เธอโชคร้ายหรือเปล่า เธอโชคร้ายหรือเปล่า พิมก็จะตอบพี่ไทยเหมือนเดิมทุกครั้งเลยค่ะว่า พิมโชคร้ายที่พิมไม่รู้ ว่าพิมจะอยู่กับพี่ไทยไปจนถึงเมื่อไหร่ พิมโชคร้ายแค่นั้นเลย ที่เหลือน่ะ ตั้งแต่พิมพบพี่ไทยพิมรู้สึกตลอดเลยว่าพิมโชคดี ที่เจอคู่ชีวิตได้เร็วขนาดนี้ ไม่ว่าเรื่องมันจะไปทางไหน ไม่ว่าเรื่องมันจะไปจบยังไง ตอนนี้โชคดีที่สุดแล้วค่ะ